สวัสดีเจ้ามาเจอกันแหมเนาะต่อไปนี้เป็นเรื่องที่เก้านะเจ้าหอบาเบล เอมีคำถามเจ้าเฮาอู้ได้กี่ภาษาเจ้า เฮากึดว่าในโลกนี้มีกี่ภาษามีกี่ชนเผ่า บางคนอู้ได้สอง สาม สี่ ห้า หกเนาะแล้วแต่ ก็น่าสงสัยอยู่นะเนาะว่าภาษาต่างๆหมู่นี้มาจากไหนเฮากึดว่าคนแต่งได้ก็อ้อถ้าแต่งได้นะลองมานั่งด้วยกันในห้องเนาะแล้วก็แต่งพอแล้วเอาของมาสักสิบสาวอย่างช่วยกันจำแล้วก็กลับไปสอนคนที่บ้านเตยแล้วก็ค่อยๆเพิ่มคำศัพท์เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยได้ก็เจ้าอยากอยู่นะเนาะเฮาคิดว่าพระเจ้าของเฮาฮู้ทุกภาษาก็ อ่ะเฮามาเฮียนกันต่อนะเจ้า จากเรื่องที่แล้วนะเจ้ามีเพียงแต่ครอบครัวของโนอาห์ที่รอดจากน้ำท่วมครั้งนั้น พระเจ้าได้อวยพรครอบครัวของเขาให้มีลูกเต็มแผ่นดิน แล้วก็ลูกหลานของโนอาห์ก็มีเต็มแผ่นดินทวีมากขึ้นตามที่พระเจ้าได้อวยพรไว้ ในเวลานั้นมนุษย์อู้ภาษาเดียวสำเนียงเดียว เขาก็อพยพไปตั้งอยู่ที่หนึ่งเป็นที่ราบที่เปียงๆแล้วเขาก็อู้กันว่ามาเขาจะสร้างเมืองแล้วก็สร้างหอคอยให้สูงเทียมฟ้าเพื่อที่เขาจะได้มีชื่อเสียงบักกระจัดกระจายไป หมู่เขาก็ได้สร้างหอสูงจากก้อนอิฐจากยางบะตอย แล้วก็เมื่อเขาได้สร้างสร้างสร้างอยู่นั่นพระเจ้าก็ได้เห็นหอสูงที่มนุษย์สร้างขึ้นมา พระเจ้าก็อู้ว่าคนหมู่นี้เป็นชนชาติเดียวมีภาษาเดียวอันนี้เป็นเพียงสิ่งแรกบ่ได้ที่เขาคิดจะทำเพราะว่าเขามีสติปัญญาถ้าเขาจะคิดจะทำอะไรอย่างเขาก็ย่าได้ทั้งนั้น มาเตอะฮือหมู่เฮาลงไปย่าฮือภาษาของเขาวุ่นวายบ่เข้าใจกัน พระเจ้าก็ได้ย่าฮือภาษาของเขาวุ่นวายนะเจ้าแล้วก็ย่าฮือหมู่เขาเลิกสร้างเมืองนั่นเพราะว่าอู้กันบ่ฮู้เรื่องเขาก็เลยกระจัดกระจายไปทั่วแผ่นดินแยกกันตามภาษาที่เข้าใจกัน เขาก็เลยตั้งชื่อสถานที่นี่ว่าบาเบลแปลว่าวุ่นวาย จบเจ้า จากเรื่องนี้เฮามาเรียนด้วยกันว่าพระเจ้าของเขาเป็นพระเจ้าแบบไหนนะเจ้า เขาเห็นว่าพระเจ้าของเขาเป็นพระเจ้าที่ฮู้เห็นทุกอย่างพระเจ้าบอกว่าพอเนาะคนหมู่นี้เป็นชนชาติเดียวภาษาเดียวนี่เป็นเพียงแต่สิ่งแรกบ่ได้ที่เขาเนี่ยเขาตั้งใจจะย่าหยังก็ย่าได้ทั้งนั้นมาเขาย่าคือภาษาเขาวุ่นวายบ่เข้าใจกันจากกำอู้นี่นะเจ้าเขาเห็นว่าพระเจ้าฮู้พระเจ้าสนใจในสิ่งที่เขาหมู่นั้นคิดหมู่นั้นทำนะเจ้าฮู้ถึงความคิดของเขาทุกวันนี้ก็เหมือนกันพระเจ้าก็ฮู้ถึงความคิดของเขา เขาบ่ได้คิดว่าเขาบ่ได้อู้ออกมาแล้วพระเจ้าบ่ฮู้พระเจ้าบ่สนใจในสิ่งที่เขาทำในสิ่งที่เขาคิดบ่ใช่นะเจ้าสำหรับพระเจ้าแล้วพระเจ้าฮู้ทุกสิ่งทุกอย่างบ่มีหยังปิดบังพระเจ้าได้นะเจ้า เขาเห็นว่าพระเจ้าเป็นตรีเอกานุภาพอืมในที่นี้พระเจ้าบอกว่ามาเถิดมาเตอะเนาะฮื้อหมู่เฮาลงไป หรือว่าฮื้อพวกเราย่าฮื้อภาษาของเขาวุ่นวาย ในกำอู้ของพระเจ้านี่พระเจ้าบอกว่าฮื้อหมู่เฮาหรือว่าพวกเรานะเจ้าหมายถึงพระเจ้าตรีเอกานุภาพนะเจ้าพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์นั่นเองทำงานร่วมกันแล้วก็ได้รับเกียรติเต้ากันนะเจ้า มีอย่างแหมเจ้าที่เฮาเห็นพระเจ้าพระเจ้าเป็นผู้ฮื้อภาษาในโลกนี้นะเจ้าแล้วก็เข้าใจทุกภาษาเช่นกัน อ่าพระเจ้าบอกฮื้อหมู่เฮาลงไปเนี่ยภาษาของเขาวุ่นวายจากนั้นทุกภาษาก็เกิดขึ้นนะเจ้าในโลกนี้ เฮาเคยคิดก็เจ้าอ่ะภาษามีเป็นพันเป็นหมื่นภาษาในโลกอ่ะใครเป็นผู้แต่งใครเป็นผู้สอนภาษาต่างๆตั้งแต่เริ่มเริ่มแรกๆมนุษย์คนไหนสามารถอู้แล้วก็เข้าใจทุกภาษาก็มันบ่มีนะเจ้าบ่มีไผสามารถอู้ได้ทุกภาษาเข้าใจทุกภาษา เพราะว่ามนุษย์บ่ใจเป็นผู้ฮื้อภาษาหรือว่าแต่งภาษาขึ้นมา พระเจ้าเป็นผู้ฮื้อภาษาพระเจ้าเลยเข้าใจทุกๆคนทุกๆภาษาในโลกนี้ มีแต่พระเจ้าเท่านั้นเจ้าที่ฮู้และเข้าใจทุกภาษาในโลกนี้ฉะนั้น พระเจ้าบ่ใจเป็นพระเจ้าของชนเผ่าใดชนเผ่าหนึ่งแต่เป็นพระเจ้าของทุกชนชาติทุกภาษาทุกเผ่าเป็นพระเจ้าสากลโลกนั่นเนาะนะเจ้าเฮาเห็นแหมอันหนึ่งเนาะว่าอันที่พระเจ้าบอกว่าจะเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นแต่แต่เพราะพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ซื่อสัตย์ พระเจ้าบอกคือมนุษย์ออกไปทั่วแผ่นดินโลกบ่ต้องมารวมตัวกันที่นี่แต่เขาเมื่อนั้นบอกว่าเขามารวมตัวกันนี่เขาจะได้บักกระจัดกระจายออกไปแต่พระเจ้าก็ย่าคือเขากระจัดกระจายออกไปแต่แท้นะเจ้า อามาดูคนคนหรือว่ามนุษย์ในเรื่องนี้เป็นแบบไหนเจ้าเขาเห็นว่ามนุษย์ต้องฮือเกียรติแก่พระเจ้าเท่านั้นถึงจะเป็นที่พอพระทัยหรือพอใจของพระเจ้าพระเจ้าจากเรื่องเนี้ยคนเขาอู้ว่าจะได้ก็คนหมู่นั้นฮือเฮาสร้างเมืองหรือหอคอยสูงๆเทียมฟ้าเพื่อชื่อเสียงของเฮาแหมแม่นก็เจ้าเพื่อที่เฮาจะบักกระจัดกระจายออกไป คำว่าเพื่อชื่อเสียงของเฮา อันนี้แปลว่าอย่างแปลว่าเขาเอาตนเองเป็นที่หนึ่งเจ้า เขาไม่ได้สนใจคำสั่งของพระเจ้าบอกให้ออกไปทั่วแผ่นดินหรือว่าให้พระเจ้าได้รับเกียรติทำทั้งหมดเพื่อตนเองจะได้รับเกียรติและเป็นที่หนึ่งแล้วก็บ่ต้องกระจัดกระจายไป นะเจ้าอันนี้เป็นสิ่งอันตรายนะถ้าเราจะทำตามใจของตนเองเราจะคิดเราจะสร้างเพื่อตนเองจะได้รับเกียรติก็เหมือนอย่างเราสร้างหอบาเบลนั่นแหละเจ้า บ่ได้ให้พระเจ้าได้รับเกียรติก็คือเขาขโมยหรือลักเอาเกียรติของพระเจ้าไป มนุษย์ถูกสร้างตามพระฉายาของพระเจ้าก็เลยมีสติปัญญาเห็นก็เจ้าเขาคิดเขาจะสร้างอะไรอย่างก็ได้พระเจ้าได้บอกไว้เนาะนี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นบ่ได้ สิ่งที่เหมือนพระเจ้านั่นเขาไม่ได้เอาเกียรติให้กับพระเจ้าเขาเอาเกียรติให้กับตนเองเหียนะเจ้าสร้างชื่อเสียงให้กับตนเองระวังนะเจ้าภัยที่อยากจะสร้างชื่อเสียงให้กับตนเองให้คนอื่นเห็นว่าตนเองเก่งฉลาดหรือว่าอย่างเขากำลังสร้างหอบาเบลหรือว่าขโมยเกียรติของพระเจ้าอยู่นะเจ้าบ่ได้เป็นที่พอใจของพระเจ้าแน่นอนนะเจ้า บ่ดีเอาสติปัญญาที่พระเจ้ามีให้เฮานั่นมายกตนเองขึ้นแต่ให้ยกพระเจ้าขึ้นนะเจ้า แล้วก็เฮาก็เห็นว่ามนุษย์พยายามที่จะหาชื่อเสียงแล้วก็ตำแหน่งให้ตนเองแม่นก็เจ้า คนเราเนี่ย เขาแปลงเขาสร้างหอเพื่อที่จะให้ชื่อเสียงของตนเองคงอยู่เชิดชูความสามารถของตนเองจากฝีมือของตนเอง ในอดีตเป็นจะใดในเรื่องหอคอยหอบาเบลนี่บัดเดี๋ยวนี้ก็เป็นจะนั่นเหมือนกันเจ้ามนุษย์ทุกคนก็แสวงหาอันนั้นแหละชื่อเสียงหรือว่าฝีมือของตนเองให้คนอื่นได้รับรู้ถึงความเก่งของตนเองถึงความสวยงามของตนเอง บ่ได้เอาเกียรติเอาความเก่งเอาความสวยงามของตนเองยกให้กับพระเจ้าเพื่อที่คนรุ่นหลังจะได้ระลึกถึงเขาเอง เฮาบ่ดีเป็นจะนั่นเนาะ ต่อมาก็คือเฮาเป็นคนที่อู้ภาษาของใครของมันเนาะฉะนั้นเวลาที่เฮาอู้คุยสื่อสารกับพระเจ้าก็อู้เป็นภาษาของเฮาเองเลยพระเจ้าก็เข้าใจเฮาเป็นคนเมืองเฮาเป็นคนไทยยวนเฮาก็อู้กำเมืองของเฮากับพระเจ้านะเจ้าเฮาบ่ต้องพยายามอู้กำไทยก็ได้ถ้าเฮาอู้กำไทยบางเตื้อมันเจ็บแอวนะเจ้า แต่ถ้าเฮาแบ่งปันกับคนอื่นที่เป็นคนไทยเฮาก็ต้องอู้ภาษาไทยเนาะแต่ถ้าเฮาแบ่งกับคนเมืองเฮาก็ต้องอู้ภาษาเมืองเนาะ อันที่สามเฮามาดูการงานของผีมารซาตานเฮาเห็นที่ไหนเจ้าทางตรงทางอ้อมมีก่อ เห็นเจ้าเห็นซาตานหลอกคือมนุษย์กราบไหว้นับถือสิ่งที่สร้างแทนการกราบไหว้พระเจ้า เห็นก็เจ้าเขาบอกว่าจะสร้างหอสูงเทียมฟ้านะเจ้าวัตถุประสงค์ของการสร้างหอนี่คือหยังเพื่อที่เขาจะไม่ต้องกระจัดกระจายไปและมีชื่อเสียงอืมฟังดูก็เหมือนเป็นสิ่งที่ดีนะเจ้าบ่ต้องกระจัดกระจายแยกกันไปอยู่คนละทิศคนละทาง แต่เป็นไหนเจ้าทำไมมันฟังดูดีแต่ว่าบ่ดีเป็นอย่างเจ้า เพราะมันขัดคำสั่งของพระเจ้าพระเจ้าบอกออกไปจนทั่วเต็มแผ่นดินโลกนะเจ้าแต่เขาบอกว่ามาอยู่นี่เพื่อเขาจะได้บ่ต้องออกไปบางครั้งก็เป็นเจ้าอันนะเจ้าเขาก็เนี่ยตรงข้ามกับที่พระเจ้าบอก แถมอันหนึ่งที่เห็นก็คือมารซาตานแย่งเกียรติจากพระเจ้าจำได้ก็เจ้าเรื่องลูซิเฟอร์มันอยากจะให้ตนอื่นหรือคนอื่นมาเคารพนบไหว้มันมันก็เจ้าอุ้ยมันเก่งมันงาม เหมือนกันเจ้าถ้าเฮาอยากให้คนอื่นมายกย่องว่าเฮาเก่งเฮานั่นเฮานี่อุ้ยดีที่สุดเลยตัวเฮาและเฮาแบบชื่นชมยินดีอยากให้คนอื่นมาเห็นถึงความดีความเก่งของเฮาก็แปลว่าเฮาก็ตกหลงกลของผีมารซาตานเหมือนกันเหมือนอย่างลูซิเฟอร์ตอนที่มันอยากให้เทวดาตนอื่นมาเคารพนบไหว้มันแม่นก็เจ้า เฮาเก่งเฮาก็ขอบคุณพระเจ้าเพราะพระเจ้าฮื้อเฮาเฮาฉลาดเฮาก็ขอบคุณพระเจ้าเพราะพระเจ้าฮื้อสติปัญญากับเฮานะเจ้าเอาเกียรติของเฮาฮื้อกับพระเจ้าจะอวดก็อวดพระเจ้านะเจ้าอันที่สี่เฮาเห็นว่ามีอันไหนพ้องเจ้าพระสัญญาถึงพระผู้ช่วยที่จะมาช่วยเฮาในวันข้างหน้า จากเรื่องนี้เห็นก็เจ้า เฮาก็เห็นว่าผู้นั้นจะมาเกิดในชนเผ่าหรือภาษาหนึ่งแน่นอนพระเจ้าก็จะเลือกชนเผ่าหนึ่งที่จะให้ผู้ช่วยนั่นมาเกิดนะเจ้า จากเรื่องนี้เขาจะเชื่อฟังและทำตามพระเจ้าจะได้เจ้า